ครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับ โดยนะครับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือร้อยละของจำนวนนับนะครับ โจทย์ก็คืออะไรครับ ร้อยละ สามสิบ นะครับของ ห้าสิบ เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะครับ โจทย์อยากรู้ว่า สามสิบ ร้อยละ สามสิบ ของ ห้าสิบ เนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่นะครับ นักเรียน ที่เราเคยเรียนกันไปนะครับ ถ้ามีคำว่าของนะครับ เราจะต้องทำอะไรกันครับ ก็คือการนำมาคูณกันนั่นเอง แต่เรายังไม่สามารถนำร้อยละ สามสิบ เนี่ยมาคูณกับ ห้าสิบ ได้เลยนะครับ เราต้องเปลี่ยนร้อยละนะครับ ให้อยู่ในรูปของอะไรครับ ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก่อนนะครับ นักเรียน ร้อยละ สามสิบ เนี่ยเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนจะได้อะไรครับ ได้เศษ สามสิบ ส่วน หนึ่งร้อย ครับนักเรียนเก่งมากครับ ก็จะได้เศษ สามสิบ ส่วน หนึ่งร้อย นะครับ คูณกับ ห้าสิบ นะครับ นักเรียนแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็คูณแบบเศษส่วนคูณกับจำนวนนับเลยนะครับ ก็นำเศษคูณเศษแล้วก็ส่วนคูณส่วนนะครับ จะได้เป็น สามสิบ คูณ ห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย คูณกับ หนึ่ง นะครับ ก็จะได้ หนึ่งร้อย นะครับ เท่าเดิมนะครับ สามสิบ นะครับ คูณ ห้าสิบ นะครับ ก็จะได้เท่าไหร่ครับ ก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ส่วน หนึ่งร้อย นะครับ เราตอบได้เลยไหมครับนักเรียน เราสามารถตัดได้อีกนะครับ การเขียนเศษส่วนนะครับ ก็คือการหารกันนะครับ โดยอะไรครับ ตัวเศษเป็นตัวตั้งนะครับ ตัวส่วนเป็นตัวหารนะครับ ก็จะหารเหลือเท่าไหร่ครับ เราก็ดูจาก ศูนย์ ตัด ศูนย์ แบบนี้ ศูนย์ ตัด ศูนย์ นี่ ก็จะเหลืออะไรครับ สิบห้า ส่วนหนึ่งนะครับ หรือ สิบห้า นั่นเองนะครับ นักเรียน เพราะฉะนั้นนะครับ ร้อยละ สามสิบ ของ ห้าสิบ นะครับ จะเท่ากับ สิบห้า นะครับ นักเรียน มาดูตัวอย่างในข้อต่อไปเลยครับ ตัวอย่างในข้อต่อไปนะครับ ร้อยละ สิบห้า ของ ยี่สิบ นะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราก็เปลี่ยนอะไรครับ เปลี่ยนร้อยละให้เป็นอะไรก่อน ให้เป็นเศษส่วนก่อนนะครับ โดยร้อยละในข้อนี้ก็เป็นร้อยละ สิบห้า นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นเศษส่วนก็จะได้อะไรครับ เศษ สิบห้า ส่วนแล้วครับ ส่วน หนึ่งร้อย นะครับ คูณกับอะไรครับ คูณกับ ยี่สิบ นั่นเองนะครับ นักเรียน เราก็นำอะไรครับ นำ สิบห้า นะครับ คูณกับ ยี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย สิบห้า คูณกับ ยี่สิบ นะครับ เราก็เอามาตั้งนะครับ ในกระดาษทดของเรานะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือใครจะคูณไปเลยก็คูณได้เลยนะครับ ก็สองคูณห้าเป็น สิบนะครับ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะครับ สองคูณหนึ่งเป็นสองนะครับ ทดอีกหนึ่งเป็นสามนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ จะบวกกันได้เท่าไหร่ครับ บวกกันได้ สามร้อยนั่นเองนะครับ นักเรียน เพราะฉะนั้นนะครับ ก็จะได้เศษสามร้อยนะครับ ส่วนอะไรครับ ส่วนหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยตัดสามร้อยนะครับ ก็จะเหลือเท่าไหร่ครับ ก็จะเหลือ สามนั่นเองนะครับ นักเรียน เพราะฉะนั้นอะไรครับ ร้อยละสิบห้าของยี่สิบนะครับ จะเท่ากับสามนะครับ นักเรียน ต่อไปนะครับ ร้อยละหนึ่งร้อยนะครับ ของแปดสิบห้านะครับ จะเท่ากับเท่าไหร่นะครับ แล้วก็แปลงร้อยละหนึ่งร้อยนะครับ ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะครับ ก็จะเป็นเศษหนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็คูณกับแปดสิบห้านั่นเองนะครับ นักเรียน หนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อยเนี่ย เราสามารถตัดกันได้นะครับ ให้เหลืออะไรครับ ให้เหลือหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งคูณกับแปดสิบห้านะครับ หนึ่งคูณกับแปดสิบห้าจะได้เท่าไหร่ครับ ก็จะได้ตัวมันเองก็คือแปดสิบห้านั่นเองนะครับ นักเรียน เพราะฉะนั้นนะครับ ร้อยละหนึ่งร้อยนะครับ ของแปดสิบห้านะครับ ก็จะเท่ากับแปดสิบห้านะครับ นักเรียน มาดูตัวอย่างในข้อต่อไปนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์กันบ้างนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยนะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของอะไรได้ครับ ในรูปของเศษส่วนนะครับ ที่มีอะไรครับ ที่มีตัวส่วนเป็นหนึ่งร้อยนะครับ ก็จะเป็นเศษห้าส่วน หนึ่งร้อยแบบนี้นะครับ แล้วก็คูณกับ หนึ่งร้อยนะครับ นักเรียน เราก็นำอะไรครับ เราก็นำตัวเศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วนนะครับ ก็จะได้เป็นห้าคูณกับหนึ่งร้อยนะครับ ก็จะเป็นอะไรครับ ห้าร้อยส่วนอะไรครับ ส่วนหนึ่งร้อยนะครับ ตัดกันก็จะเหลืออะไรครับ ก็จะเหลือห้านะครับ หรือถ้าใคร สามารถตัดกันได้เลยตั้งแต่บรรทัดนี้ก็สามารถตัดได้นะครับ ก็จะตัดหนึ่งร้อยตัดหนึ่งร้อยนะครับ ก็จะเหลือหนึ่ง ก็จะเป็นห้าคูณหนึ่งก็ได้เท่ากับห้านะครับ นักเรียน คำตอบต้องได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยนะครับ ก็จะได้เท่ากับห้านั่นเองนะครับ นักเรียน มาดูตัวอย่างต่อไปนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของห้าสิบนะครับ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เราก็เปลี่ยนอะไรครับ เปลี่ยนเปอร์เซ็นต์ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก่อนนะครับ ก็จะเป็น เศษห้าสิบส่วนอะไรครับ ส่วนหนึ่งร้อยนะครับ นักเรียน คูณกับอะไรครับ คูณกับห้าสิบนะครับ นักเรียน เราก็นำตัวเศษ คูณกับเศษนะครับ แล้วก็ส่วนคูณกับส่วนนะครับ นักเรียน ห้าสิบคูณห้าสิบ เราก็สามารถนำมาทดในกระดาษทดก่อนนะครับ ก็ได้ศูนย์ ศูนย์คูณห้าได้ศูนย์ ต่อไปห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ ห้าคูณห้าได้เท่าไหร่ครับ ยี่สิบห้านะครับ เพราะฉะนั้น ห้าสิบคูณห้าสิบ ก็จะได้ สองพันห้าร้อย นะครับ ก็จะเป็น สองพันห้าร้อย นะครับ ส่วนด้วยแหละครับนักเรียน ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย สามารถตัดได้นะครับ ก็ตัดเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ ยี่สิบห้า นะครับนักเรียน เพราะฉะนั้นนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าสิบ นะครับ จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า นะครับนักเรียน อ่ะครับ วันนี้เป็นไงครับนักเรียน เราก็ได้ทำความรู้จักร้อยละของจำนวนนับกันไปแล้วนะครับ นักเรียน เป็นไงครับ ร้อยละของจำนวนนับนะครับ ก็สามารถหาคำตอบได้นะครับ โดยเปลี่ยนอะไรก่อนครับ เปลี่ยนร้อยละกับเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะครับ นักเรียนจำไว้เลยนะครับ ร้อยละและเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนนะครับ เศษส่วนที่ได้นะครับ จะมีตัวส่วนเป็น หนึ่งร้อย เสมอนะครับ นักเรียน แล้วเราก็มาดำเนินการต่อนะครับ โดยการคูณกับจำนวนนับนะครับ ที่โจทย์กำหนดมา แล้วเราก็จะรู้แล้วว่าร้อยละของจำนวนนับนั้นนะครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ นักเรียน วันนี้นะครับ ใครที่มีข้อสงสัยหรือมีปัญหาตรงไหนนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามครูเข้ามาได้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ครูก็ขอจบการเรียนการสอนของวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับนักเรียน
We bout to turn it up.